ปลากินเบ็ดไปเลย ปลากินเบ็ดขาดไปเลย
ขอดูหน่อย
โอ้ไม่ขาดว่ะ
ไม่ขาดแล้วเรารู้ไหมว่ามันกินมันจะเป็นยังไงถ้าปลากินมันเป็นยังไง
ที่นี่เพราะว่าที่นี่มันเพราะว่าที่นี่มัน
ไม่ใช่
กินอาหาร
เมนูอะไรคะ
เมนูโบโลน่า
โอ้นี่
โบเมนูโบโลน่า
บอกว่าเรากินปลาอยู่นะ
กินปลาอยู่นะ
สักพักได้เลย
ปึ๊บพอบอกแกทีนึงปึ๊บหันมาอีกทีนึงแกหายไปเลย
มานะครับ
วันนี้นะครับผมก็มาตกปลา กัน
แค่นี้
วันนี้เรามายึดช่อง มายึดช่องพี่บัวพี่บัวไม่อยู่
เอากล้องมาถ่ายเลย
มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ปลากี่ตัว
เหมือนวันนั้นเราก็แก้มือ
วันนั้นแล้วก็วันนี้มาแก้มือ
เออวันนั้นตกปลาไม่ได้ปลา
วันนั้นตกปลาได้กินกุ้งได้กินเหยื่อกุ้งนี่แหละแต่วันนี้เรามาดูกันว่าจะได้กี่ตัว มาครับ
อุ้ย
ตอนแรกใส่ไปแล้ว
เสียงเสียงจมแล้ว
โอเคไม่มีอะไรมากเราก็ต้องรอ ถ้าปลากินก็สวยครับ ปลากินเบ็ดไปเลย ปลากินเบ็ดขาดไปเลย
ขอดูหน่อย
โอ้ไม่ขาดว่ะ
ไม่ขาดปลาหลอกกิน
ปลามันกินจริงๆนะ
ปลาหลอกกินเหยื่อ
โอ้โหกินหมดเลยแล้วเมื่อกี้มันกินแบบมันกินติ้ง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 เลยอะทุกคนแต่ว่า ตกใจอะทุกคน
กระดิ่งหาย
เออ
ไปใส่ใหม่ไปใส่ใหม่
ใส่ใหม่ได้อยู่ไม่ยอมแพ้เมื่อกี้ปลากินแล้ว อันนี้เราโอ้ย
นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นกระดิ่งครับเวลาปลามามันจะดังกิ้งกิ้ง
จะได้รู้ว่ามันกินเหยื่อ
ใช่คราวนี้ผมจะไม่โดนหลอกแล้ว มา ต้องให้เนียนที่สุดอะเจอผมแน่รอบสอง ขอแก้มือ
ของพัตเตอร์เป็นไงบ้าง
ชิวๆครับผม
ชิวๆนี่คือได้ปลาปะ ปลาดิกูไปไกลอยู่นะ บอกเลยไปไกลมาก
นี่
โอเคมา
ถ้าได้นะ
ถ้ากินก็กินแล้ว
ถ้าดี
เห็นใต้น้ำไหมวะทำไมไม่กินเลย
แล้วเรารู้ไหมว่ามันกินมันจะเป็นยังไงถ้าปลากินมันเป็นยังไง
ที่นี่เพราะว่าที่นี่มันเพราะว่าที่นี่มัน
ไม่ใช่ คือความรู้สึกของเบ็ดมันเป็นยังไงไม่ใช่ทำปลา
มันจะดึงไปเลยมันจะดึงลงไปแบบฟลุปลงไปเลย
รู้แล้วทำไมปลาไม่กินที เอาขึ้นมาคอยดูนะ
ทำไม
เหยื่อจะหายก็ได้นะ
ไหนลองดู ไม่หาย
มาเดี๋ยวโยนให้
ทำอะไรของคุณ
มันโยนให้ครับ
โน่นต้องต้องโยนไปอีกจังหวัดหนึ่ง
ไปโลกพอเบ็ดมันตึงพอปลามันกินปุ๊บมันจะแบบกระตุกกระตุก
อืม ท่านไม่ได้มาคนเดียว
ลูกค้า
ท่านมากับใคร
มากับ
พ่อแบท
กับพ่อแบทกับแม่แม่แล้วก็แม่หญิงแล้วก็น้องเยมอนแล้วก็มารีครับ
แล้วทำอะไรกันตรงนี้
กินอาหาร
เมนูอะไรคะ
เมนูโบโลน่า
โอ้
เฮ้ย
นี่
โบเมนูโบโลน่าแล้วก็มาม่าดิบ
ยังไม่หายนี่หว่า
บอกว่าเรากินปลาอยู่นะ
กินปลาอยู่นะ
สักพักได้เลย
โอ้อย่างชิวเลยนะเรากินปลา
เฮ้ย
เออน่าเราน่าจะซื้อมาแอบไว้ในลังก่อนนะตั้นนะ
จริงครับ
ถ้าไม่ใช่
พอพ่อเพชรหันหลังเราเอาเกี่ยวเลยเกี่ยวเหงือกมาเลย
โอ้ใช่ได้น่าจะได้แต่ว่าปลาตายแล้ว
หนึ่ง สองไป หมอนขอดูหน่อยมันได้อะไรมาคะ
ต้มน้ำให้เด็กก่อน
แต่หนูได้สีชมพู
มาม่าเด็กก่อน
ใช่ค่ะ หนูได้ไมโลดี้
A few moments later.
จริงครับ
เวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
ตอนนี้ยังไม่ได้ปลาโอ้ ได้อะไรมาอีกแล้วอ๋อไม่ได้
เราเป็นคนดีแล้วนะครับแจกจ่ายบุฟเฟ่กุ้ง เยี่ยมเลย
ตรงนู้นคืออะไรท่านมันเรือไหม
นะครับ
ที่เขาจอดไฟแดงๆเรือ
มันคือเรือครับเขาน่าจะอยู่บน
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราลืมถ่ายให้เห็นนะนะอะไรเครื่องบิน
อ๋อใช่
แถวนี้มีเครื่องบินบินผ่านบ่อยมากเพราะมันไม่ไกลกับมันไม่ไกลจาก
สนามบิน
สนามบิน เมื่อกี้พวกเราแค่มาแป๊บเดียวเราเห็นเครื่องบินเป็นสี่ลำแล้วอะตั้น
สี่ห้าลำแล้วตอนที่
เออแค่รถยังไม่จอดก็แบบผ่านมาแล้ว
เยอะมาก
ไหนดู ท้อยังท้อยัง
ไม่ท้อตกปลาไม่มีท้อ
เออเอา
มาแล้วเครื่องบินมา
นั่นนั่นทุกคนดูเครื่องบินทุกคนดูเครื่องบิน นี่ คนเครื่องบิน อันนี้ที่มันบินต่ำเพราะว่ามันใกล้สนามบินกำลังจะ landing
นี่เหตุการณ์ฝนตกแล้วทุกคน
ลมแรงมาก
แล้วลมแรงมาก
ปลายังได้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ๋อหรือว่าหรือว่าฝนจะตกปลามันเลยหนี
ดูคลื่น
ไม่ใต้น้ำมันรู้ มันบอกว่ากลับบ้านดีกว่า
ใช่ผมควรนั่นไงนั่นดูคลื่นดิ
มันไม่มีอะไรค่ะ
คลื่นแรงมาก
ตอนนี้ก็พวกเรานั่งรถกลับอยู่นะคะ สรุปคือ
สรุปคือ
ไม่ได้ปลาเลย
ได้แต่กุ้งที่เราซื้อมานั่นแหละครับแล้วก็
บุฟเฟ่กุ้งให้ปลา
แล้วมันต้องมีสักวันหนึ่งที่เราตกปลาได้
แล้วทุกคนดูข้างหลังโคตรน่ากลัวทางกลับ
อุ้ย
ถ้าเป็นทะเล
ที่พวกเราอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่า
ฝนตกหนักมาก
ต้องเอาเสื่อคลุม
ต้องพูดดังๆหน่อยนะพูดดังๆหน่อย
เออต้องเอาเสื่อคลุมนะ
จริงครับแล้วก็หนาวหนาวมากแล้วไม่ได้ปลาเลยด้วย
ใช่
แล้วซึ่งเมื่อกี้อ่ะ ไม่ได้ถ่ายคลิปไม่เสียดายมากเลย มันมีลุงคนนึงมาทักผมไม่ทักใครทัก เขามาทักผมบอกว่า เออมาตั้งแต่ตีเท่าไหร่นั่นแหละผมก็บอกว่า โทรว่าเออมาเมื่อกี้ครับผมเพิ่งมาเลยครับแล้วเขาบอกสามทุ่มแต่มันยังไม่สามทุ่มเลยนะ
ใช่
แล้วแล้วมันทุ่มหนึ่งเดี๋ยวแล้วมันทุ่มหนึ่งบอกว่าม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 าทุ่มหนึ่งครับเขาถามยังนั่นแหละ
แกพูดเสียงดังไหม
ไม่ดังมากแต่ว่าคุยปกติก็คุยกับแกได้แหละแล้วก็ถามแกก็ถามไปเรื่อยแบบนี้แกบอกวันนี้น้ำน้ำขึ้นนะแกบอกว่าน้ำแบบขึ้นมาใกล้จะสุดแล้วว่าแกบอก
อ่าฮะ
ตัวอะไร
A few moments later.
ตอนนี้เรากลับมาถึงสตูแล้วทุกคนฝนตกหนักมาก
แต่ตอนนี้ก็
คือ
หยุดแล้ว
มาเรามาเล่ากันดีกว่าเมื่อกี้ฝนตกถ่ายไม่ได้เพราะว่าเสียงฝนมันดังมาก คือตอนแรกอ่ะ เห็นลุงเข้ามาแล้วแวบๆปุ๊บซึ่งในภาพอ่ะอยู่ๆอ่ะแกก็เดินมาหาเลยแล้วตอนนั้นจังหวะฝนตกพอดี ทุกคนเห็นแต่ว่ามันไม่เห็นลุงแก แล้วคือแกเดินมาถามเลยว่าเฮ้ยมาตกปลาตั้งแต่ตีเท่าไหร่บอกว่าสามทุ่มหรือเปล่าตอนนั้นผมว่าฮะตอนนี้เพิ่งทุ่มเองลุงแล้วบอกว่าเออผมมาประมาณทุ่มกว่าๆแล้วครับจะสองทุ่มแล้ว บอกว่าเพิ่งมาได้สักแป๊บหนึ่งแกบอกอ๋อ ช่วงนี้กำลังน้ำขึ้นอยู่นะจะเต็มแล้วบอกแล้วเนี่ยปุ๊บพอบอกแกทีนึงปุ๊บหันมาอีกทีนึงแกหายไปเลย แกเดินหายไปไหนไม่รู้เหมือนกัน
แล้วพอมองกลับไปที่สะพานก็หาไม่เจอ
เดี๋ยว
หาไม่เจอ
ว่าแกเดินไปทางไหน
จริง
แล้วคือคืนนี้ประเด็นคือทั้งทั้งสะพานมีแต่พวกเรา
ตอนนั้นกำลังจัดจัดเบ็ดอยู่
ใช่ทั้งสะพานไปแต่พวกเราทั้งที่แบบกำลังจะเก็บเก็บเหยื่อเลยแล้วฝนก็ตกตอนนั้น
ไม่คือตอนนั้นไม่ได้หันไปดูแกอ่ะคือแบบเก็บเหยื่ออยู่ตอนพูด
เราต้องรีบเราต้องรีบทำ
แล้วก็หันไปอีกทีนึงคือแกหายไปแล้ว
แกหายไปเลยคือตอนแรกเห็นหน้าแกอ๋อโอเคโอเคก็แกมาก็นึกว่าคนมาปกติชาวบ้านทั่วไป
ถ้าสมมุติวิ่งก็ไม่ทันนะเรามันก็ไม่พ้นสะพานมันยาวมากเลย
<laughs> มีอยู่สองมีอยู่สองปริศนาคือหนึ่งแกเดินกลับเร็วหรือเปล่าหรือว่าแกวิ่งหรือแกทำอะไรกับสอง
วิ่งไม่ได้ฝนตก
กับสองแกเดินลงบาดาลลงไป
feel แบบแกเป็นผีพายขึ้นมา
อู้ปีพายหรือเป็นพญานาคพวก
พี่ไพ่ผู้ชายเหรอ
มี
มีอยากเจอไหม
ไม่อยาก
อ๋อ
ก็
สรุปคือก็ยังไม่ได้ปลาอยู่ดี
ยังไม่ได้ป่าไม่ได้ป่า
เราถ่ายคลิปตกปลามานี่คือคลิปที่สองแล้ว
อ่าอันนี้ตกมาชั่วโมงกว่า
ที่สองก็ไม่ได้
อ่า
ชั่วโมงสิบสามนาที
ก็ยังไม่ได้ปลา
ก็ยังไม่ได้ป่า
คิดเลย
มันเดี๋ยวขอแม่แบบว่าต้องมีอีกคลิปหนึ่ง
แต่ก็ ได้
ถ้าอีกคลิปหนึ่งไม่ได้
ไม่ได้คือเลิกครับ
เลิกครับเบ็ดตกปลาโยน
เลิก
ซื้อปลากินที่ตลาดง่ายกว่าเยอะเลยครับ
ใช่
ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบาย